4 สิ่งที่เจ้าชายเห็น เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาล สิ่งแรก คนแก่ที่เดินโซเซ หลังค่อม ผมหงอกขาว ทุกคนจะแก่ รวมทั้งข้าหรือ สิ่งที่สอง คนป่วยที่นอนเศร้าหมอง ครวญคราง เจ็บปวด ข้าจะป่วยได้ไหม ได้ ไม่มีใครรอดพ้น สิ่งที่สาม ศพที่ถูกหามไป ข้าก็จะตายเหมือนกันใช่ไหม ใช่ นี่คือกฎธรรมชาติ สิ่งที่สี่ นักบวชที่มีใบหน้าสงบ นั่นคือใคร นั่นคือผู้ที่ออกบวชเพื่อแสวงหาความจริงแห่งชีวิต สี่สิ่งนี้ทำให้เจ้าชายรู้ว่าเขาต้องทำอะไร ไม่ใช่เพื่อตัวเขาเองเท่านั้น แต่เพื่อทุกคน